เรียนท่านคณะกรรมการทุกท่าน และท่านผู้อำนวยการสถานศึกษาทุกท่าน วันนี้ดิฉันนางอัญเชิญ จันทรอภิชาติกุล ตำแหน่งครูชำนาญการ โรงเรียนชุมชนกระนวน เป็นคุณครูประจำชั้น ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 สอนในรายวิชาภาษาจีน สังกัดกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ ดิฉันสอนตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงมัธยมศึกษาปีที่ 3 วันนี้ขอเชิญชมห้องเรียนประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ดังนี้ค่ะ เดี๋ยวด้านบนก่อนนะคะ ด้านบนก็จะเป็นหน้ากากจีนนะคะ หน้ากากงิ้วจีนที่เด็กๆสามารถเห็นได้ตาม YouTube นะคะ หรือช่วงมีเทศกาลก็จะเป็นหน้ากากการเปลี่ยนหน้านะคะอันนี้ก็ติดไว้ในห้องนะคะ เพื่อให้เด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับวัฒนธรรมจีน ส่วนตรงนี้นะคะก็จะเป็นมุมความรู้นะคะ เป็นคำศัพท์ที่สามารถใช้ได้จริงในห้องเรียนนะคะ ตัวอย่างเช่น对不起学生孔敬นะคะ และข้างล่างคำศัพท์ก็จะมี QR code นะคะ เด็กๆสามารถสแกนเพื่อฟังเสียงจากเจ้าของภาษาได้โดยตรงนะคะ ส่วนบอร์ดตรงนี้นะคะ จะใช้ในกรณีที่มีการแข่งขันทักษะภาษาจีนเข้ามาคุณครูก็จะปริ้นออกมาแล้วก็มาแปะไว้ตรงนี้ให้นักเรียนที่สนใจนะคะมาร่วมสมัคร แล้วก็ได้มาฝึกกันไปต่อนะคะ ต่อมาด้านล่างตรงนี้นะคะ ด้านล่างกระดานและข้างมุมกระดานนะคะ ตรงนี้จะเป็นโซนให้เป็นมุมให้เด็กๆได้มาอ่านความรู้เพิ่มเติมไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ数字คือตัวเลข一到10 1ถึง10นะคะ แล้วก็สถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญในประเทศจีน ส่วนบนกระดานตรงนี้ที่แปะไว้ก็คือเพิ่งสอนเสร็จไปนะคะ เป็นสื่อการเรียนการสอนที่คุณครูใช้จริงในห้องเรียนนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของสี ต่อมาค่ะ ฝั่งนี้จะเป็นเจียวชื่อเจิ้งชูนะคะ ก็คือเป็นเกียรติบัตรความภาคภูมิใจของคุณครูประจำชั้นหรือตัวดิฉันเองนะคะ เพื่อเด็กๆอาจจะเห็นแล้วเป็นแรงบันดาลใจเล็กๆน้อยๆให้กับนักเรียนได้นะคะ ต่อมาค่ะ สังเกตนะคะห้องเราก็จะมี โคมไฟแดง นะคะห้อยไว้ประดับประดาให้เด็กๆได้สัมผัสกับวัฒนธรรมจีนนะคะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นป้ายเทศกาลวันตรุษจีนนะคะ ซึ่งเป็นเทศกาลสำคัญของจีน เด็กก็สามารถมาอ่านได้นะคะ ช่วงที่เข้ามารอเรียนนะคะ และฝั่งนี้ค่ะ นะคะ เป็นมุมสื่อการเรียนการสอนนะคะ ส่วนพัดตัวนี้เราก็ใช้จริงนะคะ ใช้มาหลายปีแล้วด้วยในช่วงของวันเทศกาลสำคัญของจีนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสื่อตัวนี้นะคะ ที่ครูได้แปะไว้หน้าห้อง แล้วก็มีการเรียนการสอนเกี่ยวกับการเขียนพู่กันจีนในชั้นเรียน แล้วก็การ画脸谱นะคะ ก็คือการวาดหน้ากากจีนนั่นเอง นะคะ รวมไปถึงนอกจากจะเป็นมุมสื่อการเรียนการสอนแล้วตรงนี้นะคะ ก็ยังเป็น ที่จัดเก็บเอกสารชั้นเรียนด้วย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเอกสารการเยี่ยมบ้านนะคะ SDQ EQ นะคะ รวมไปถึงเอกสารทุกอย่างเกี่ยวกับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ครูก็จะจัดเก็บไว้ตรงนี้นะคะ มุมนี้จะเป็นมุมส่งการบ้านนะคะ แล้วก็ในตู้คุณครูก็จะเก็บของต่างๆนานาไว้ให้เรียบร้อยต่อมาค่ะ มุมนี้มุมเพิ่มเติมความรู้นะคะ เพิ่มเติมความรู้ตรงนี้เด็กๆสามารถในระหว่างที่นั่งรอคุณครูนะคะ หรือช่วงว่างเด็กๆก็สามารถมานั่งอ่าน เป็นชิ้นงานของรุ่นพี่นะคะที่ทำไว้ เป็นความรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์จีนตัวอย่างเช่นเล่มนี้ก็จะเป็นจินซีฮ่องเต้อย่างนี้นะคะ นั่งอ่านได้ในช่วงว่าง ส่วนด้านบนตรงนี้นะคะ จะเป็น学生作品นะคะ ก็คือเป็นผลงานนักเรียนนั่นเอง ก็จะขอยกตัวอย่างนิดนึงนะคะ ก็คืออย่างเช่นนักเรียนไปแข่งประกวดสุนทรพจน์ภาษาจีน ระดับชั้นป .4 ถึงป .6 นะคะ ก็ได้รางวัลชนะเลิศเหรียญทองมา ในการแข่งขันศิลปหัตถกรรม นะคะ แล้วก็ทางด้านฝั่งนู้นนะคะ เกียรติบัตรนู้นก็คือไปประกวดการแข่งขันคัดลายมือมาก็ได้รางวัลเหรียญทองมานั่นเองค่ะ กดหยุดเลย